นักแสดงดาราที่ทำผลิตภัณฑ์คนแรกเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมอาเก่งจังเลยอ่ะอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งนุ่นมีโอกาสที่นุ่นจะได้ทำทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองในแบรนด์วอร่าแต่มันก็จะมีแบบ circle ของมันที่มันแบบเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ทุกมิติอะไรเงี้ยค่ะ คือ product มันก็จะมีแบบ shelf life ของเขาเองอะไรเงี้ย แล้วก็แต่วันเนี้ยมันเหมือนแบบ อาเนี่ยคือสิ่งที่ขาดสำหรับนุ่น และนุ่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ขาดสำหรับอา มันเลยเหมือนมาเติมเต็มกันอะไรเงี้ย ก็เลยได้มีโอกาสได้ทำธุรกิจร่วมกันค่ะ
อ๋อก็คือเรามีการปรึกษาพูดคุยแล้วคือเป้าหมายเรามันตรงกันที่เราตั้งใจจะทำ
ใช่ค่ะอาเห็นวอทำงานทุกอย่าง คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเขาก็เป็น drama queen อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ไหนจะแบบว่าตอนหลังเรียนภาษาจีนอีก เราก็ไปแบบ ไปแบบออกรายการเออโชว์ที่เมืองจีนแล้วมีแฟนคลับจีนทำให้คนแฟนแม่จีนอ่ะรักนักแสดงไทยคือเป็นอีกดาวอีกดวงหนึ่งที่มันไม่ได้รับความรักมาง่ายๆอ่ะแต่ว่าทุกอย่างคือแลกมาด้วยการฝึกฝนฝึกซ้อมแล้วก็ทุ่มเท
เดบิวต์ที่จีน ค่ะ
แล้วตอนที่วอทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองอ่ะก็คือตั้งใจมากแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าทำให้การค้าในส่วนของสกินแคร์เนี่ยเราแบบมีสกินแคร์คุณภาพอีกตัวหนึ่งซึ่งเราก็เห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ตลาดเนี้ยมันมันงดงามอะค่ะ แต่ว่าการทำสกินแคร์ไม่ได้อยู่ที่การแค่ผลิตของออกมาเนาะหรือว่าดูแลลูกค้าหลังการขายอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องทำยังไงให้ของไปถึงมือลูกค้า คือโลกมันเปลี่ยนเมื่อก่อนก็ขายใน ออนไลน์ออฟไลน์ตัวแทนแต่ว่าขณะเนี้ยโลกมันเปลี่ยนมากๆ แล้วก็วอไม่มีเวลานุ่นไม่มีเวลาที่จะแบบมามาดู detail ตรงเนี้ยแต่ว่า Swiss Lab อะเราปรับมาโดยตลอดตั้งแต่พิวพัทเมื่อสิบ แปดปีที่แล้วพี่นุ่นก็เคยใช้ใช่ไหมเออตั้งแต่ สิบแปด ปีที่แล้วมาถึงเนี้ย
ใช่
คือมันปรับเยอะมาก หน้าที่ปรับแล้วก็ส่งมอบสิ่งของให้กับลูกค้า แล้วก็ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์กับพี่นุ่นก็ให้เป็น อา แล้วก็ไอเดียที่แบบว่าคือนุ่นเป็นคนประณีตในการเลือกใช้อะไรบนเรือนกายบนผิวหน้า และรับงานอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนประณีตพิถีพิถันแล้วเขาแคร์แฟนคลับเขาแคร์ลูกค้ามากๆ คือศีลเสมอกัน คือไม่ได้แบบว่ามาเร่งๆเพื่อออกแล้วก็ตีหัวเข้าบ้านขายเอาตังค์รอบเดียวแล้วแบรนด์ไปต่อไม่ได้
ใช่
แต่ว่าเราอยากจะอยู่กันนานๆ อยากให้คนซื้อมีความสุขที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ
แล้วก็อาชอบตรงที่นุ่นนะคะ รับได้รับได้กับผลิตภัณฑ์ที่เราใช้สารสกัดจากแบบหลายประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต่างๆ คือแบบ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมัน คือแบบ เราใช้ของพรีเมียมมาก แล้วอาขายราคาแบบ ห้า ขวดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แบบราคาแบบนี้เมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะแต่ว่าสิ่งที่รวยก่อนก็คือรวยความสุขกำไรของใจแล้วอาถือว่าเฮ้ยวรนุชเขารับได้เหรอวะ ตรงเนี้ยคือมันมีช่องว่างเหลือน้อย น้อยแบบมากมากซึ่งเราต้องแบเบอร์กันนะคะ แล้วก็
ใช่ใช่
คือแล้วแล้วนุ่นโอเคอะแล้ว
คือการทำธุรกิจมันไม่ใช่แค่เราทำ product ขึ้นมา มันเป็นเรื่องของอย่างที่ที่อาบอกเนี้ยทั้งทุนในเรื่องของ
ทุน
budget ในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องละละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเคลียร์อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน เพื่อที่ที่จะแบบเอ่อรอบคอบแล้วก็จะไม่เกิดปัญหาภายหลัง และนุ่นก็รู้สึกว่านุ่นกับอาแล้วก็ทีมของอาเนี่ยก็คือเข้ากันได้ดี
ใช่ค่ะ มันคิดตรงกันคือคือเราอยากส่งมอบของที่ดีแล้วคนที่เขารักเราแล้วซื้อไปใช้อย่างไม่ลังเลอ่ะเขาจะชอบแล้วเขาจะบอกต่อให้เราเองเราจะไม่ไม่ต้องมีงบมีเดียในการซื้อสื่ออะไรเยอะ
อืม ขอบคุณนะคะมีเดี๋ยววันนี้
จริงๆ คือพี่แหลมทำแบบพี่แหลมทำอย่างนี้มาโดยตลอดใช่เพราะว่าราคาต่ำทุกคนก็หลายๆคนเคยใช้ใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
มันเลิศอ่ะ
มันเลิศแต่มันราคามันมันถูกมาก
ใช้แล้วเหมือนพี่นุ่นไหมคะ
เฮ้ยฉันก็ใช้นะเหมือนกัน
เหมือนแล้ว
จริงว่า
เหมือน
พูดเลย
ก็โจเท่ากับเหมือนเท่ากับ
ไม่เหมือนนะดิ ก็ก็คือเหมือนอยู่ตรงที่สุขภาพผิวดูสดชื่นดูอ่อนเยาว์
คือต้องบอกว่าผิวแต่ละคนมีความแตกต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่อย่างของนุ่นเองเนี้ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่านุ่นทำงานมาเยอะเยอะมากแต่ว่า
ตักตำหน้าเหลือเกิน
แล้วก็เป็นคนนอนดึก เวลาถ้าใครถามว่าเออนอนให้เพียงพอนอน คนนี้ไม่ค่ะ
ไม่ไม่เคยพอ
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเป็นคนนอนดึกมาก เที่ยงคืนตีหนึ่งถ้าวันไหนคุณตอนไม่อยู่คือตีสามหนูชอบดูซีรีส์ดูซีรีส์แนวตั้งดูดูหมดเลย
เสพสื่อเสพสื่อ
ใช่เพราะหนูหนูอยากรู้ว่าแบบเหมือนเหมือน
การแสดงเขาไปถึงไหนแล้ว
เหมือนเอ่อโลกใบเนี้ยมันไปไหนแล้ว มันก็เหมือนกับตัวเนี้ยว่าโลกโลกของของพีพีแนทแนทเนี่ยมันไปถึงไหน แล้วเราก็รู้สึกว่าเออการที่เรามี โลกในใบเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ขอขายของเลยแล้วกันนะคะ ค่ะก็พีพีแนทแนทนะคะเซรั่มเนี่ยมันก็เป็นเป็น ไอที่มีแนทเนี่ยคนจะทราบอยู่แล้วว่าคนเราทุกคนจะมีแนทในร่างกาย แล้วก็เหมือนแบตเตอรี่ คือมันก็จะอ่อนกำลังลงอยู่ตลอด แต่ว่าอันเนี้ยค่ะเราก็มีเสริมเข้าไปเพื่อให้แบบใช้ได้เลยมาได้เลย
เติมแบต
ใช่ เติมแบตให้ผิวแบบว่าดูนุ่มได้เลยค่ะ
เติมทันทีเราก็มีตัว เน็ต ตัวที่เติมทันทีแล้วเราก็มี Rejuvenate ที่มันจะช่วยทำให้ผิวเราอะสร้าง เน็ต ได้เก่งขึ้นพอมันสร้างมันก็ซ่อมเก่งแบตเตอรี่ก็ดีคือหน้าพี่นุ่นคือแบบเป๊ะมากนะคะอย่างเงี้ยอาก็ใช้แล้วนะทุกคนคงจำหน้าเดิมมาได้ เออ
สวยอ่ะ
เหมือนเลย
เออ
สวยสวย
แต่แต่
ค่ะ
แต่
เหมือนมาก
แต่อย่าดูฟันนะว่าฟันอาจัดฟันแล้วก็ทาจมูกอาทำดั้งถูกไหมล่ะศัลยกรรมแต่ว่าเอ่อ skin
ผิว
ผิวผิวมันทำ
quality อะค่ะก็คือได้จากการดูแลทุกๆวันก็อยากให้ทุกคนเอาไปดูแลในราคาที่อากับพี่ตุ๊พี่นุ่นน่ะตั้งใจที่จะส่งมอบให้ทุกๆท่านเป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็คุณจะได้มีผิวใหม่ๆให้กับตัวเองแล้วก็มีความสุขในช่วงปีใหม่นี้
ค่ะ
ต้นที่ราคาเท่าไหร่คะ
เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ก็คือโปรโมชั่นในช่วงที่เราเปิดตัว แล้วก็เป็นถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนด้วยนะคะ ห้าขวดค่ะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ถูกจัง
ขายเอาสังคมมากค่ะ
ทำไมถูกจังอ่ะ
ถึงบอกว่าจริงๆ gap มันน้อยมากๆ การทำธุรกิจด้วยกันที่ gap น้อยเนี่ยคือต้องแบบ
ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันจริงๆแล้วแบบว่า
อุ้ย จับมือจับมือไว้
อ่า ใช่ใช่
อ่า
มันคือแบบ มันคือเขาเรียกว่าธรรมาภิบาลจรรยาบรรณแล้วก็อุดมการณ์เดียวกันว่าเราอยากทำสิ่งนี้อาบอกว่าพี่นุ่นไม่รู้นะครั้งนี้จะเหมือนกับตอนซื้อฝาสีเงินไหม
ใช่ใช่
ฝาสีเงินเราก็ขายได้ margin ต่ำมากๆเลยแต่ว่าลูกค้าช่วยกันบอกต่อสื่อที่ได้ไปก็ช่วยกันไปโปรโมทให้
ค่ะ
มันหกล้านกระปุกแล้วอันนั้นและอาเชื่อว่าแนทแนทต้องได้มากกว่านั้น
อ่า
ต้องได้มากกว่านั้นจริงๆโปรนี้คืออาจจะต่อไปได้
โปรโปรโปรมีถึงเมื่อไหร่นะคะ
หรืออาจจะ
เอาเป็นว่า
มีสองแบบมีสองแบบเป็นเลือก
โปรวันนี้
โปรวันนี้รีบซื้อถ้าเราไม่ซื้อหนึ่งคือโปรอาจจะหมดสองคือมันอาจจะตุบไปแล้วเพราะราคาถูกเกินไป แต่อาคิดว่าถ้าคุณใช้แล้วซื้อชอบ
อ่า
ช่วยบอกต่อให้อากับพี่นุ่นด้วย
ค่ะ
แล้วก็เปิดใจมาลองค่ะมันจะช่วยทำให้ค่าใช้จ่ายสกินแคร์ของทุกคนจากหลายพันบาทต่อเดือนอ่ะมันจะเหลือแบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้าอันใช้ไปได้ครึ่งปีเลยค่ะ
ลดมาก ยาว
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วเราจะมีเงินที่เหลือไปทำอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่อากับพี่นุ่นอ่ะตั้งใจมากๆไม่ใช่แค่ทำของดีแต่ต้องรับได้ด้วยกับส่วนต่างที่น้อยมากๆ
ค่ะใช่
อ่าซึ่งการจับมือทำธุรกิจในยุคนี้แสดงว่าต้องไว้ใจกันมากๆอาตุ่ย-นุ่นเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่แบบโอ้โหการเป็น
จริง
partner อะไรสักอย่างต้องคิดเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วนุ่นว่าทุกยุคทุกสมัยค่ะเป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้อง declare กันแล้วก็ต้องมาคุยกันให้เคลียร์มากมายเพราะว่ามัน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 มีมาอยู่แล้วว่าการที่แบบทำธุรกิจแล้วมันแบบไม่ลงรอยกันขาดผลประโยชน์เนี่ยซึ่งบอกค่ะว่าจริงๆแล้วว่า อาก็จะบอกว่าอาไม่ไม่มั่นใจนะเราไม่รู้หรอกว่าทำ product มาแล้วมันจะ success เหมือนตัว Swiss Lab ของอาหรือเปล่าแต่แบบไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราจะเดินไปพร้อมๆกัน
ใช่ อืม
ก็ก็ก็มาลองดูแล้วก็ก็หวังว่าทุกๆคนจะช่วยสนับสนุนเพราะว่าของดีคิดดูว่าได้รางวัลห้ารางวัลก่อนที่จะมีการจำหน่ายสินค้าด้วยอะค่ะก็ถือว่า
จำหน่ายจริง
คือโลกเขาก็มองเราแล้วเนอะข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกๆคนได้ช่วยมองด้วยค่ะ
ฝากเลยค่ะ ทั้งอาแล้วก็
อาฝากหน่อยค่ะ
พี่นุ่น
สำหรับอาเองค่ะอาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเกิดมาพร้อมกับเน็ตน้อยตั้งแต่เกิดก็ทุกคนก็คงเห็นผิวอา
เน็ตเน็ตน้อย
เน็ตน้อยตั้งแต่เกิดตั้งแต่ยังสาว
แน่นอน
เออก็ทุกคนอย่ารู้สึกว่ามันจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้คือถ้าใจเรารู้สึกว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้แล้ววันนี้ทุกคนได้ดูวิดีโอนี้อยู่อากับพี่นุ่นมายืนอยู่ด้วยกันที่นี่ค่ะให้ทุกคนค่ะเปิดใจให้โอกาสตัวเอง ให้เราอะค่ะได้ไป service ทุกคนให้มีผิวใหม่ด้วย พี พี Nat Nat Serum นะคะกับราคาที่แบบสบายกระเป๋าแล้วก็ถ้าผิวหน้าดีขึ้นแล้วค่ะบอกต่อนะคะแล้วก็รักเรามากๆรักผลิตภัณฑ์เรามากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ พี พี Nat Nat Serum ค่ะขออีกทีหนึ่งค่ะห้าขวดละค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ห้าขวดเลย
ราคาลดลดลด
แจกให้เลยอ่ะ
ดีมากราคาดี
ฝากด้วยขอบคุณพี่ๆค่ะ
อาอากับอากับพี่นุ่น insert ถ่ายรูปก่อน
จ้ะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เออขอบคุณมากเลย
เรียกค่ะเรียกค่ะเรียกค่ะ ตรงกลางไปก่อน